พี่หักน้อง
ก็มาเจอหนุ่มนาพาเพลินมาที่กระท่อมสูงพอดีมารำถวายหลวงปู่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีคนดังครับผม วันนี้มาเจอบทด้วยบังเอิญโดยไม่ได้นัดหมายกันมาก่อนนะครับทุกคน
แม่นครับบ่ได้นัดหมายพอดีมาพ้อ
คน อยู่ๆก็อยากมา
มาพ้อมาพ้อกับบ่าวรูปหล่ออ่า
ขุมทรัพย์พญานาค ขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ครับ
ขุมทรัพย์พญานาค
ครับ
เพจเพจ
อีสานนิว
เพจนี้ผมติดตามมานาน
มานานแล้วเหรอ
มานานแล้วอีสานนิว
แล้วก็ ทิศพันธ์ก็ติดตามหนุ่มนาพาเพลินมานานแล้วนะครับ
แม่นบ่ครับอุ้ยขอบพระคุณครับผม
โอ้โห
แล้วก็มีโอกาสบ่รู้ว่าจักจั่งใด
ไม่ได้พอง่ายๆนะ
ก็ได้คิดไว้อยู่ว่าสักวันหนึ่งอยากพ้อหน้าคนบ้านเจ้าของ
ครับ
เอ่อเพิ่นเผยแผ่ ในเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็อ่าลงโพสต์ต่างๆสร้าง อ่าให้ผู้คนได้รู้จักอ่าในวิถีชีวิตของหลวงปู่สวง
ครับ
เคยเบิ่งเคยติดตามดูตลอด
โอ้
เราบัดนี้ก็เคยคิดว่าโอ้อยากพ้อหน้า เพจเพิ่นอย่างมากอยากพ้อหน้าเจ้าของเพจอยากขอบพระคุณจังใดก็ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่ได้พบได้พ้อโอ้ยเป็นบุญเด้อหลวงปู่มื้อนี้มาพบมาพ้อ
ขนลุกขนลุกเลย
ครับผมบัดนี้ เอาจังซี่ซะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสี่ยงเซียมซี่ให้กับ เอฟ ซีทุกคน
เอฟซี ทุกคนเนาะ
ครับผมแล้วแล้วติดตามเบิ่งนำกันว่าสิได้
ตัวไหน
เอ่อสิได้เอ่อสิได้เลขเสี่ยงทาย เอ่อของอ่าหนุ่มนานี่
ลง
อ่าเป็นเลขอีหยังเนาะเอาจังซี่เลยเนาะครับผมเดี๋ยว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 ตามมาเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวตามมาเรื่อยๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิขออธิษฐานก่อนนะครับ
ครับ ตามมาเรื่อยๆทุกคน พาเพลินโอ้เป็นบุญครับวันนี้ อธิษฐานจิตขอหลวงปู่
สาธุสาธุสาธุโดยเดชโดยบุญโดยกุศลโดยบารมี ของผู้ขาผู้น้อยแล้วก็ ของบุญของกุศลของครอบครัวบุญกุศลผู้ขากระทำสร้างมา ขอให้ประสบพบแต่สิ่งสำเร็จสำเร็จผลอย่าเจ็บอย่าป่วย ขอให้มีความสุขกายสำบายใจ ข้าพเจ้าหนุ่มนาพาเพลินขอตั้งจิตตั้งอธิษฐานเสียงเลขไทยเลขเซียมซี่กับหลวงปู่หลวงตาสวงขอให้ เลขโชคเลขผ้าหน้าที่นี่ขอให้ บังเกิดแก่สุขภาพและร่างกายของผู้คนทั้งหลายขอให้ผู้คนทั้งหลายได้มีโชคมีชัยมีความสุขกับเลขโชคผ้าหน้าที่โดยเถิดครับ
สาธุ โอ้ตกมาพร้อมกันสองอันเลยทุกคน
หนึ่งอันหนึ่งหนึ่งอันนะครับนกกับหนึ่งอันเนาะ
เดี๋ยวค่อยโชว์
โอ้นะครับผมโอ
นั่น้น่าจะเป็นเลขล่างมั้ง
ยตก ตกตกตกเลยอันนี้ลงมาล่างนะครับผม
ครับเอาท่านนก่อนก็ได้ครับ
นี่ครับผม
เรียงกันทุกคนนะครับ
ครับผม นี่นะครับผม
ตัวไหนเนาะครับ
อันนี้คือ อ่าเจ็ดเจ็ดสามนะครับผมเจ็ดสามนะครับผมสาธุสาธุอันนี้เป็นเลขเจ็ดสามนะครับผมเป็นเลขอ่าไม้เซียมซี่อ่า
เจ็ดสาม
องค์แรกองค์แรกครับเป็นเป็นองค์แรกที่ที่ออกจากกระบอกเซียมซี่เนาะของหลวงปู่หลวงตาสวงเป็นเจ็ดสามนะครับผมเจ็ดสามนะครับผม
ครับเป็น เจ็ดสามเนาะ เจ็ดสามครับทุกคน
หลังจากนั้นก็ตามมาอีกครับผม
ต่อมาก็
อันนี้เป็นองค์ที่สองครับเป็นองค์ที่สองที่ออกจากกระบอกไม้เซียมซี่ของหลวงปู่สวงครับอันนี้เป็นหกสามนะครับผม
โอ้
หกสามนะครับไล่กันไปเรื่อยๆครับผมไล่กันไปเรื่อยๆ
หกสามทุกคน หกสามอ่ะ
หกสามนะครับผมแล้วก็อันนี้คือลางนะครับผมโดดออกจากโดดออกกระบอกเซียมซี่
ลาง
ของหลวงปู่สวงครับ อันนี้เป็น สองสองนะครับผมอ่าล่างสองสองนะ <laughs> สองสองที่ที่หาหาแบบว่าเขาเออว่าหาหา
สลางสองสองทุกคน ลอตเตอรี่ไว้
หาทางเนาะก็หาทาง
เป็นแนวทางเนาะ
อ่าเป็นแนวทางนะครับผมอย่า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 คิดว่าเป็นเรื่องอ่า อ่าขันต่อการพนงพนันนะครับผมเป็นเป็นแนวทางให้ทุกคนนะครับผม
เป็นแนวทางเสี่ยงโชคสนับสนุน
เสี่ยงโชคครับว่า
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ครับผมก็นี่ครับผมอ่าเลขแรกครับผมเจ็ดสามเลขที่สองกับหกสามเลขที่สามกับสองสองที่โดดลงไปข้างล่างครับผมหลวงปู่สวงครับเบิ้งเบิ้งให้ชัดๆเลยครับผม
เบิ่งชัดๆทุกคนอ่ะ
ครับครับ
กล่องอาจจะ
อ่า
อ่ะเบิ่งชัดๆเดี๋ยวเขียนอีกในสมุดอีกรอบหนึ่งไว้เก็บไว้เป็นหลักฐานเนาะ
อ่า อ่าโอ้ยเรียงเลขเรียงกันนะครับผมเจ็ดสามหกสามสองสองงามครับผมงามแห้งครับผมหลวงปู่เห็นว่าหลวงปู่เพิ่นยิ้มเปื่อยๆครับผมหลวงปู่หลวงปู่ก็อ่าคู่กันสองสองนะครับผม
งามแห้ง สององค์เนาะ
ถ้าถ้าถ้าสองอ่าทั้ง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 ซ้ายมือซ้ายมือก็สององค์ทั้งขวามือก็สององค์เป็นสองสองนะครับผมเป็นสองสอง เป็นสองสองนะครับผมหลังจากนั้นอ่าหลังจากนั้นครับอ่า บวกกันบวกกันเข้าไปครับผมบวกกันเข้าไป ขอให้ทุกคนมีโชคไม่ใช่ทุกคนนะครับผมให้ชัดๆเนาะ
คันเลขนี้เข่าเดี๋ยวจะให้มา
อ่า อ่า
มาที่กระท่อมหลวงปู่อีกรอบหนึ่งนะครับมา
อ่า
รำถวายนะครับถ้าเลขเข่าเต็มเต็ม
อ่านี่เลขเนาะ
ได้เลขเข่านี่ได้
อ่า อ่าเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดสามนะครับผมอันนี้อันนี้ตัวแรกนะครับผมอ่าบัตรนี้ก็มาตัวนี้นะครับผม
ครับ
อ่า
หก
สาม
อ่าเลขลางเนาะอ่ะ
อ่า ล่างอันนี้เลขล่างนะครับผม
ไม่ต้องคิดเยอะเลยสองสอง เบิ้ลมาบ่อยเหลือเกิน
ง่ายๆครับผมง่ายๆครับผม
กระท่อมสูงนะครับ
ง่ายๆครับผม
อ่ะเดี๋ยวก่อนจบก็เดี๋ยวหนุ่มนาพาเพลินที่ไปที่มาที่โด่งดัง
อ่า
แรงบันดาลใจให้รำสวยงามมากมีออกทีวีกันหลายช่องเนาะไปหลายรายการมาก
ครับผมครับผม
ทั้งแสดงหนังด้วยตอนนี้
แม่นครับผมตอนนี้กำลังแสดงหนังในเรื่องของอ่าขุนแผนทะลุมิติแล้วก็ยังอีกห้าเรื่อง
คุณเพนด้วยบ่
ครับผมขุนแผนทะลุมิติแล้วก็ไปไล่หลายรายการนะครับผมฝากติดตามหนุ่มนาพาเพลินอยู่ในอ่าช่องเพจต่างๆครับผมที่เห็นต่างๆเนาะ
แต่ที่นี้ไม่ได้คือ TikTok ดังมาก
แม่นครับผมอ่าอยู่ในโลกของ TikTok มีผู้คนมากมายที่นำเอาหนุ่มนาไปเผยแผ่จั่งใดก็กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านบ่โกรธครับผมบ่โกรธบ่มีบ่ถือลิขสิทธิ์ครับผมอ่า
ยินดีไหม
อ่ายินดีที่ให้ทุกคนนำเอาไปเผยแผ่เพื่อสร้างเป็นความสุขแล้วก็เพื่อสร้างให้ทุกคนในครอบครัวมีรายได้ขอให้เอาไปในทางแนวทางที่ดีเนาะครับผมแนวทางที่ดีอ่าแนวทางที่ถูกที่เหมาะที่ควรเอาไปในแนวทางที่บ่เหมาะบ่ควรก็แล้วกันครับผมแต่ว่าทุกแนวทางทุกหยังก็อ่าแต่หนุ่มนาเชื่อมั่นว่าความดีของเราจะปกครองปกครองตัวของคนคนดีนั้นนั้นไว้แล้วก็อ่าเรื่องของกฎหมายเพิ่นก็ดูแลเราอยู่แล้วครับผมอ่าจะถูกหรือจะผิดจะดีจะแดงก็ขอให้แดงไว้ก่อน
ครับ
<laughs>
ครับอย่างที่ใส่ชุดมาวันนี้คือชุดผ้า
อันนี้อันนี้ตั้งใจตั้งใจมาร่ำมาร่ำถวายหลวงปู่
ถวายหลวงปู่โดยตรงเลย
อ่ามาร่ำถวายหลวงปู่โดยตรงพอดีก็มาพ้อมาพ้อกับอ่าหนุ่มอ่าอ่า
ขุมทรัพย์พญานาค
หนุ่มขุมทรัพย์พญานาคอ่านิวอิหยังก่อนเพิ่นว่า
อีสานนิวครับ
อีสานนิวเอ่อเพจเพจอีสานนิวเอ่อมาพ้อกันแบบโดยบังเอิญมากครับบ่ได้นัดหมายนะครับผมบ่ได้นัดหมายอ่าอยู่คนละอยู่คนละจังหวัดและอยู่คนละอำเภอ
ครับ จริงนะครับ แล้วมาตรงเวลาเป๊ะด้วยนะ
แม่นครับผมมาตรงเวลาอ่ารู้สึกว่าดวงชะตาบุญพาวาสนาหลวงปู่เพิ่นแนะนำเพิ่นดึงมาหนุ่มนาก็บ่คิดว่าสิสิเลี้ยวมามื้อนี้คือกันอ่าพอดีบ่รู้ว่าจักอิหยังดลบันดาลใจให้มาหลวงปู่เพิ่นดลบันดาลใจให้มาก็เลยอ่ามามาพ้อกับอ่าขุมทรัพย์พญานาคเนาะ
ครับผม
ขุมทรัพย์พญานาคเพจเพจมีมีผู้ติด
อีสานนิวอีสาน
อีสานนิวมีผู้ติดตามหลายปานใดครับ
ครับผม ก็เพจก็ของ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับขุมทรัพย์พญานาคก็เพจก็ทั้งเพจทาง YouTube ก็สามแสน
สามแสนอื้อฮือสามแสนถือว่า
ครับ
ถือว่าถือว่าอืมถือว่ามีบุญขึ้นมากมาย
ครับ
หลังจากนี้ไปอาจจะเป็นล้านก็ได้
เออสาธุ
เป็นล้าน เอ่อมีผู้ติดตามมียอดติดตามเป็นล้านส่วนหนุ่มนานะครับผมส่วนหนุ่มหนุ่มนาที่โด่งดังมาได้ก็เพราะว่าอ่าอ่าจากพื้นฐานของคนอีสานคนบ้านๆอ่าตอนนี้ยอดของคนติดตามอยู่ใน
ตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่แล้ว TikTok ตอนนี้
TikTok อยู่ประมาณล้านสามแสนนะครับล้าน
โอ้ล้านสามแสนเลย
ล้านสามแสน
มีเพจมีอะไรให้คนติดตามไหม
อ่าก็ว่าไปแล้วหนุ่มนาบ่ค่อยเน้นบ่ค่อยเน้น YouTube หนุ่มนาก็มีมีทุกแบบฟอร์มแต่ว่าบ่บ่ค่อยมีเวลา
ผมมีเวลาลง
บ่ค่อยมีเวลาลงแล้วก็เลยเลยพยายามจะพยายามครับผมแต่ว่าอ่าตัวที่แท้จริงอยู่ในแบบฟอร์มของ TikTok นะครับแบบฟอร์มของ TikTok
มีมีหลายคนอยากจะ ทราบนะความเป็นอยู่ของหนุ่มนาพาเพลินนี่เป็นคน
อ๋อ
ทำ
ครับ
รับทำงานอะไรนะครับแต่ พอจะเปิดเผยได้ไหมหรือว่าแล้วแต่นี้
ได้ได้ครับผมอ่า ผม ทุกมื้อนี่ผมก็ยึดยึดอาชีพทำนาเป็นหลัก
เป็นหลักเนาะ
เอ่อแล้วก็ทำนามาตั้งแต่ต้น จนถึงทุกวันนี้ก็ยังทำนา อ่าอาชีพหลักๆเลยคือทำนาแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะแปลกๆแล้ว เพราะว่าอิหยัง ตอนนี้ผมยึดอาชีพเล่นโทรศัพท์เป็นหลัก
เป็นหลักแล้ว รำด้วยเป็นหลัก
<laughs> อาชีพหลักของผมคือเล่นโทรศัพท์อาชีพอ่าอาชีพอ่าอดิเรกของผมก็คืออ่าทำนา
ครับ
อาชีพรองๆไปก็คือนอนเว้นทุกมื้อเลย <laughs> เอออ่าคือทำงานทำการทำนาทำไร่ทำนาเป็นลูกชาวนาเต็มโตครับผมเป็นลูกอีสานลูกชาวไร่ชาวนาเต็มโตอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แบบอ่าตามอ่าองค์พระราชดำรัสเพิ่นบอกเพิ่นสอนเพิ่นกล่าวไว้ก็อยู่แบบธรรมดาเนี่ยแหละครับอยู่แบบบ้านๆครับผมอ่ามีก็กินบ่มีก็กินแล้วก็อยู่แบบง่ายๆเป็นคนเรียบง่ายมากครับผม
นอนเว้นนะครับเนี่ย ครับก็นี่เนอะหนุ่มนาพาเพลินตัวแท้ท่าแท้จริงๆก็คือประมาณนี้ทุกคน
แม่นครับผมบ่ถือโตครับ
แต่ว่า บ่ถือตัวง่ายๆนะครับทุกคนผู้ชมนะครับ
เป็น เป็นคนเป็น
แต่ ง่ายๆสบายๆ
เป็นคนแบบบ่ถือโตเป็นคนแบบ ง่ายๆอ่าแล้วก็บ่อิหยังมากมาย จุดสถานแห่งนี้ผมมาประจำผมมาตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นศาลาเป็นศาลา
เป็นกระท่อม
อ่าเป็นเป็นกระท่อมเป็นเถียงอันนี้นี่นี่เป็นเป็นเป็นโค้งโค้งของเพิ่นนะครับผม
เป็นกระท่อมเพลินเนาะ
แล้วก็มีคุณตาเป็นเจ้าของเจ้าของอ่าเจ้าของอ่ากระท่อมค่อยดูแลค่อยปฏิบัติอ่าสถานที่จุดจุดนี้ผมมาตั้งแต่โอ้นานมาก
แต่นี้เจริญแล้ว
แล้วก็ผมบ่เคยถิ่มนะครับผม
แต่ตอนนี้เจริญแล้วเนาะ
ตอนนี้ตอนนี้เพิ่นก็มีใบบุญจากทุกทุกอ่าทุกทุกอ่า
สารทิศครับผม
ใบบุญทุกๆอ่าทิศทางทุกๆสารทิศทิศทางของผู้คนที่ศรัทธาในเรื่องของอ่าหลวงปู่สวงครับสายของหลวงปู่สวงแล้วก็สายของหลวงปู่หลวงตาทุกรูปทุกองค์สายของพระคุณเจ้าสายของบุญกุศลทุกสารทิศพากันมาร่วมอนุโมทนาสร้างเป็นตอนแตะกอนเป็นพื้นพื้นดินธรรมดาเดี๋ยวนี้เป็นพื้นอ่ากระเบื้องเย็นสบายมากอากาศรอบๆสวยงามอยากอยากเชิญชวนให้ทุกคนอ่าแวะเวียนมา มามากราบมาไหว้หรือว่ามาพักผ่อนหย่อนกายมาพักผ่อนหย่อนใจที่พักที่อาศัยห้องน้ำอีหยังก็สะดวกสบายท้องทุ่งไร่ทุ่งนามาถ่ายทิววิวทิวทัศน์มาสบายมาเอาความทุกข์ทิมทิมไว้ตามท้องไร่ท้องนา ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับหลวงปู่สวงเพิ่นบริบริขารบริทานบุญให้กับผู้คนอยากเชิญชวนเลยครับผมอันนี้อันนี้บ่ได้โฆษณาได้เว้าเป็นความจริงนะครับผมเจ้าของคุณตาก็ใจดีใจดีครับผมอ่าแล้วก็นี่แหละหนุ่มหน้าจังได้แวะเวียนมาจนมาประสบพบพ้อกับอ่าขุมทรัพย์พญานาคนี่แหละก็เอิ้นว่าบุญบุญเสมอแล้ววันสักวันหนึ่งมันก็ต้องเจอกันนะครับผม
ครับผม บุญเสมอกันเนาะต้องเจอกัน ไม่ต้องนัดหมายต้องเจอกัน
แมน
อ่ะโชว์เล็กอีกนิดหนึ่งนะ
อ่าอันนี้นี่นะครับผมฝาก
ของฝากหนุ่มนาพาเพลินนะครับนี่
อ่าฝากนะครับผมฝากนะครับผมอันนี้อันนี้เป็นเลขเซียมซี่เนาะครับเลขเซียมซี่ของหนุ่มนาที่เอ่อที่ที่เขย่าเมื่อกี้เนาะอ่าอ่าอ่าองค์แรกก็เป็นเจ็ดสามครับองค์ที่สองก็เป็นหกสามองค์องค์ที่สามก็เป็นสองสองนะครับเป็นสองสองเฮาเฮาลองมาพิจารณาเบิ่งว่าอ่าหลวงปู่นะครับผมหลวงปู่หลวงปู่ทั้งนี้ก็สอง องค์และทั้งพุ่นก็สององค์ครับผมอ่ามีผู้คนเพิ่นมาอ่ามามาสั่งมาสั่งนำเอามาปฏิสังขรณ์ไว้ไว้ให้ผู้คนกราบไหว้สองสองนะครับผมโตอ่า
ตรงเป๊ะเลยเนาะ
ครับผมแล้วก็อ่าเจ็ดสามกับหกสามเป็นเป็นเลขเลขไล่ลงมาครับผมเป็นเป็นบ่ได้ยากครับผมบ่ได้คิดยากอีหยังเลยครับผมโอ้ยผมว่าถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดมีโชคในเรื่องของอ่าทางลอตเตอรี่นะครับผมอ่าก็ขอฝากอนุโมทนาคันได้เงินได้ทองก็เอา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 ไว้เลี้ยงครอบครัวตัวเองนะครับผมเอาเอาใส่ให้มันเป็นประโยชน์ใส่ให้เป็นประโยชน์ใส่ซื้ออยู่ซื้อกินใส่ซื้ออยู่ซื้ออยากอย่านำเงินนั่นเอาไปทำในสิ่งที่บ่เหมาะบ่ควรไปซื้อในสิ่งที่บ่เหมาะบ่ควรนะครับผมซื้อเพื่อสุขภาพทำบุญทำกุศลสร้างมีมากก็เพื่อแผ่ นะครับผมมีมากก็เพื่อแผ่แบ่งปันครับมีหน่อยก็เก็บไว้อดออมไว้มีมากมีหน่อยก็อดก็ออมไว้ในวันข้างหน้าเราจะมีความสุขดังเช่นหนุ่มนาแน่นอนครับผม
ครับโอ้วันนี้ต้องขอบคุณหนุ่มนาพาเพลินอย่างมากเลยนะมาเจอกันโดยบังเอิญแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากใจนะคำพูดทุกอย่างนะครับวันนี้ก็รู้สึก
ครับ ขอบคุณนะครับผม ครับผมบ่เคยคิดไว้ครับ
มาแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยทุกคนนะครับก็เชิญชวนด้วย
ครับ
เอฟ ซี มากระท่อมสูงได้นะครับหลวงปู่สวงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
กระท่อมกระท่อมซื้อซื้อกระท่อมหยังก่อนฮึ
กระท่อมสูงครับผมกระท่อมสูงแต่ก่อนมันสูงนะ
บ่บ่บ่บ้านบ้านบ้าน
จะบก
บ้านจะบกเนาะ
ตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์เนาะ
หน้าแมนตำบลตาวังอำเภอบัวเชษจังหวัด
สุรินทร์
สุรินทร์นะครับผมนี่ครับผมมาเลยครับตาม ขันบูฮูทางก็ติดตามเลยครับติดต่อเลยครับติดต่อเข้าไปในเพจนะครับเพจอ่า อ่าขุมทรัพย์พญานาคหรือว่าติดต่อทางหนุ่มนาก็ได้เออขันมาพอถึกเลียนไปหาหนุ่มนาอยู่อำเภอปรางกูก็ได้หนุ่มนาก็อยู่บ่ไกลครับผม
ครับ โอนุ่มนาอยู่ปรางกูบ่
ผมอยู่ปรางกูครับผมปรางปรางกูจากนี่มากับบ่ไกลปานใดเลี้ยวตาโค้งครับผมเลี้ยวตาโค้งก็เลียนทะลุออกมานี่ก็พ่อหลวงปู่เลย
ครับ
ก็บ่ไกลครับผมเป็นคนบ้านเดียวกันแต่ยังผมแอบเบิ่งอยู่ประจำครับผมผมชอบในการอ่าในการเผยแผ่ใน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 เผยแผ่ในคลิปของอ่า ขุมทรัพย์พญานาคมากครับผมนิ้วนิ้วนิ้วยังกอกนิ้ว
อีสานนิ้วครับอีสานครับ
อีสานนิ้วมากเพราะว่าผมผมชอบอะผมชอบผมชอบแต่ว่าผมผมก็บ่ได้
บ่มีเวลา
บ่ได้ไปคอมเมนต์แต่ว่าผมเบิ่งอยู่ตลอดครับผมขอไปเบิ่งจังไดก็ฝากกันแล้วกันนะครับผมมีโอกาสนะครับผมมีโอกาส